อ้าววันนี้จะมาเปิดกล่องของเล่นที่อยู่ข้างหลังกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เรามาเปิดกล่องตัวนี้ดีกว่าเป็นเจ้าม้า นะครับ นี่ม้าลาก ลากเกวียน ครับโอ้เป็นแบบชนถอยนะครับ อืม ชนถอยชนถอย โอเคใช้ได้เลย งานดีครับตัวต่อไป ไดโนเสาร์เป็นสีฟ้าโอ้โหตัวนี้วิ่งเร็ว มีไฟมีเสียงด้วย ตัวต่อไป monkey Motorcycle อืม เป็นระบบชนถอย แล้วก็ crocodile เป็นแบบชนถอยเหมือนกัน อืม เอ้ยมอเตอร์ไซค์หมุนหมุนหมุน หมุนฟาดเรียบเลยนะครับดูสิ ว้าย โอเค อ่ะดูตัวถัดไป เป็นไดโนเสาร์พ่นพิษ แล้วก็ไดโนเสาร์ใส่เกราะเหล็ก อืม แล้วก็ตัวนี้ก็คราว อืม โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย